สวัสดีครับวันนี้ มา ดูปั๊มอนาคอนด้าของเจ๊โหดกัน ตอนนี้ ผม ได้หย่อน หัวอนาคอนด้าหอยโข่งลงไปแล้ว มาดูว่ามันจะดีแค่ไหน นี่คือเจ๊โหด มาดูกัน ดูครับ เป็นไงครับน้ำเจ๊โหด แรงจริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูปลายสายกันครับ ท่อน้ำเข้า เดี๋ยวมาดู สายน้ำกัน สมคำล่ำลือหรือเปล่าเจ๊โหดอนาคอนด้า นี่นะครับ ท่อ หน้าสี่ สายส่งยี่สิบเมตรอนาคอนด้าเจ๊โหด แรงแรงดูเอา เจ๊โหดเยี่ยมไหม เยี่ยม ดูครับเจ๊โหด อย่างเยี่ยม รอบเครื่อง เครื่องสิบเอ็ดแรง มาดู รอบเครื่องยังปกติอยู่ เอายาวสิบสองเมตรเอายาวสิบสองเมตรเอายาวสิบสองเมตรต่อกันสองท่อน เยี่ยม อะไรฮอนด้า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ ไลน์ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์